ที่นี่คือสวนนะคะ เป็นสวน สาธารณะสำหรับประชาชนมาเดินออกกำลังกายนะคะ ซึ่งใกล้ๆนี้ก็จะมีหลุมศพของพระราชานะคะ พระราชวัง หลุมฝังศพจะเป็นทางเข้าที่เราเข้ามานะคะ ตรงนี้จะเป็นสวน ต้นสนนะคะ ต้นสนเกาหลี
Now the Korean lifestyle culture ได้ไหม
สวนเกาหลีนะคะจะสวย
Keep
นกมีหลายชนิดนะคะ
to say walking barefoot because barefoot, many many people say barefoot is how to say, the best system to keep the control body, human body. แน่นอนแต่ว่า how to say body นะทุกที่ดีขึ้นเลย functional ดีขึ้นมาก บางคนชอบมาโฆษณามาด้วย ถ้าก็มาที่ไหน
อย่าใกล้นะลูก <laughs> มันมองหน้าตาเธออยู่ มีสุนัขหลายสายพันธุ์นะคะ ที่เกาหลีก็จะสวยๆนะคะ
แล้วก็ชอบอะ แล้วก็ชอบอะไร
ฮันติ้งไหม
ชอบผม
ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำ
สปีดเลยนะสนามบิน เป็นสนามบินเลย
น่ารักเนาะ
ฉันเป็นโมเทนะ
ที่นี่ส่วนใหญ่คนก็จะมาเดินออกกำลังกายนะคะ ทั้งผู้สูงอายุเด็กๆ แล้วก็
แต่ไปที่นี่ไทย